ได้รับบาดเจ็บจริงด้วย
<laughs> ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่ชายหญิงถูกเนื้อต้องตัวกัน ท่านจะฆ่าข้าปิดปากงั้นเหรอ
ข้าอยากที่จะฆ่าเจ้ามากๆถึงมากจริงๆ อยากตัดแขนของเจ้าทิ้ง ตัดขาของเจ้า และโยนให้จระเข้ในแม่น้ำกิน แต่ข้าทำเช่นนั้นไม่ได้
ทำไมกัน
ข้าไม่เพียงแต่ไม่ฆ่าเจ้า แต่ข้าจะไม่ให้ผู้ใดทำร้ายเจ้าได้ มันผู้ใดกล้าแตะต้องเจ้าแม้แต่ปลายผม ข้าจะถลกหนังมันผู้นั้นทิ้งแล้วก็ทำโคมไฟมนุษย์ซะ
เอ๊ะ
ตั้งแต่บัดนี้ เจ้าเป็นของข้า ชีวิตเจ้าเป็นของข้า ลมหายใจเจ้าเป็นของข้า หัวใจเป็นของข้า เลือดในกายของเจ้าทุกๆหยดเป็นของข้า หากไม่ได้รับอนุญาตก็ห้ามห่างจากข้าเด็ดขาด
เขาบอกข้าเป็นของเขา หรือว่าเขาก็คือ เซียนนักโทษที่ถูกขังอยู่ในหอคอยเฮ้าเทียนไม่เห็นโลกภายนอก และข้าคือเทพธิดาคนแรกที่เขาได้พบ แล้วคงไม่บังเอิญจะตกหลุมรักข้าหรอกนะ น้ำใจของท่านข้าจะรับไว้ แต่ว่าพวกเราบังเอิญเจอกัน แผ่นดินไม่ไร้เท่าพุทราท่านไปหาคนอื่นเถอะ